กราบองค์พระทรงภพ ศิรนพพระภูธร อาเศียรละพาดพร ทัศมินทราชา เนื่องวาระมงคล ศิรชนมพรรษา สำนึกพระเมตตา กรุณานิกรไทย เทิดเกียรติคุณก้อง ยะสะสองพิสิทธิ์ใส ทวยราชถวายชัย สดุดีพระปรีชา ขอองค์พระจอมรัตน์ ปฏิพัฒนาถา รื่นรมฤทัยพา ทะเกษมสรานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายทวีศักดิ์ จันวีระเสถียร อธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ผู้พิพากษาสมทบ พนักงานราชการ และลูกจ้างในศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง